พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้าหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงศีลพระราชาคณะถวายศีลจบทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ทรงคมพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสมโภชพระมหาเศวตฉัตรเครื่องราชูปโภคฉลองสิริราชสมบัติเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์จัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่โดยในรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่สี่พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับกิจกรรมที่ถือปฏิบัติในวันฉัตรมงคลได้แก่การร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตการถวายพระพรชัยมงคลการประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนและตามสถานที่ราชการทุกแห่งและการร่วมทำความดีปลูกต้นไม้กิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือสังคม เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายอรรถกรสิริลัทยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โอกาสนี้นายพรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนางสาวณจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสแก่คณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ท่านทั้งหลายเมื่อได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นรัฐมนตรี ย่อมเป็นที่หวังของประชาชนว่า จะสามารถปฏิบัติบริหารงานของบ้านเมือง รวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆเพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคง ในชีวิตของทุกคนได้ ทุกท่านไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใดจึงต้องระลึกถึงคำปฏิญาณไว้เสมอ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญ คุณธรรม และจรรยาบรรณตลอดไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ในโอกาสวันรัฐธรรมนูญและวันชาติของสาธารณรัฐโปแลนด์ซึ่งตรงกับวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายอันเชดูดาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์กรุงวอร์ซอในโอกาสวันรัฐธรรมนูญและวันชาติของสาธารณรัฐโปแลนด์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวโปแลนด์มีสันติสุขความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง สาธารณรัฐโปแลนด์เป็นมิตรประเทศที่สำคัญยิ่งของประเทศไทย ซึ่งมีสัมพันธไมตรีต่อกันมายาวนานในทุกระดับ ทั้งในระดับทวิภาคี และภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างสหภาพยุโรปกับประเทศไทย อีกทั้งยังมีความร่วมมือที่ใกล้ชิดในกิจการทุกๆด้าน ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจและความปรารถนาดีต่อกัน เป็นเรื่องน่ายินดียิ่งที่ได้เห็นความสัมพันธ์อันมั่นคงนี้เจริญงอกงามขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับเป็นรากฐานที่เข้มแข็งในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกันในทุกระดับโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการเกษตร ให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวอ่อนอุมาเกษตรพืชผลกรรมการผู้จัดการบริษัทโอเคแมสจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินที่ได้รับจากการร่วมบริจาคของประชาชนที่เข้าร่วมงานมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กปีที่สิบตอนเสบียงบุญสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทปบันทึกมหกรรมเทศนาธรรมและผ้าไหมจากจังหวัดสุรินทร์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย นางสาวสุนันท์โชคดารานายกสมาคมเบญจมราชาลัยสมาคมในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการเบญจมราชาลัยสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยโอกาสนี้นางจินตนาสิริสันทนะประธานมูลนิธิเบญจมราชาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินค่าตอบแทนจากการเป็นวิทยากรให้กับส่วนราชการต่างๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมทบกองทุนพระราชทานช่วยเหลือการศึกษานักเรียนที่ขาดแคลนของมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนายวินวิริยะประภัยกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสทรีจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทและผู้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลคนเหล็กมินิมาราธอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวสมทบทุนโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสมทบทุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารอาหารไอโอดีนตามพระราชดำริกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งรักป่าจากอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรและผลิตภัณฑ์ประมงจากชุมชนบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสุพจน์ ศรีนุชพงศ์หัวหน้าสถาบันพัฒนาทรัพยากรบุคคลบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดการประกวดผู้นำด้านสื่อนวัตกรรมด้านการเรียนการสอนระดับประเทศโครงการ The Educators Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชุมพลเสมาขันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนำคณะกรรมการจัดการประกวดภาพวาดเยาวชนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าเรื่องสุโขทัยและเมืองบริวารมรดกโลกในมือเยาวชนเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดการประกวดและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกในโอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอาเสสุขยางนายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และคณะกรรมการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมทั้งนำผู้ได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมรุ่นใหม่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลอสังหาริมทรัพย์เพื่อคุณภาพชีวิตดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลรองศาสตราจารย์ธนโชติบุญวรโชตินายกสมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษาในพระบรมราชูปถัมภ์วาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟการกุศล แปดสิบหก ปีเตรียมอุดมศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยรองศาสตราจารย์สุรเดชโชติอุดมพันธ์คณบดีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะผู้บริหารอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ญาติของทหารพรานที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ที่ สอง ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติอาสาสมัครทหารพราน สุไหลหมาน ดีมะดี กองร้อยทหารพรานที่ สี่หกศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติการลาดตระเวน พื้นที่ริมแม่น้ำสายบุรี และรักษาความปลอดภัยเส้นทางรถไฟ ในระหว่างปฏิบัติภารกิจได้ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยวิ่งหลบหนี จึงได้ติดตามมาถึงบริเวณริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นพื้นที่ลาดชัน ตลิ่งถูกน้ำกัดเซาะพัง เป็นเหตุให้พลัดตกลงไปในแม่น้ำและจมน้ำหายไป เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเดินทางไปบ้านพักข้าราชการกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบทับสามสิบเก้า หมู่ที่ สอง บ้านค่าย ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมือง เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติร้อยเอกจุลพงษ์ทัพมีชัย จากกองร้อยทหารพรานที่ สี่หกศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณอย่างความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ทั้งสองครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีประชุมติดตามความก้าวหน้าการจัดตั้งสถาบันการเรียนรู้งานโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปประชุมติดตามงานพัฒนาต่อยอดการเป็นสถาบันการเรียนรู้ของมูลนิธิโครงการหลวงจากการดำเนินงานภายใต้โครงการหลวงโมเดลและองค์ความรู้ที่สั่งสมมากว่า ห้าสิบห้า ปีโครงการหลวงจึงมุ่งพัฒนาต่อยอดให้เป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริสถานีวิจัยสถานีเกษตรหลวงและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทั้ง สามสิบเก้า แห่งเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อถ่ายทอดและขยายองค์ความรู้รูปแบบการพัฒนาพื้นที่สูงทั้งในระดับชาติและนานาชาติประกาศเป็นสถาบันการเรียนรู้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรปัจจุบันศูนย์วิจัยและพัฒนาเป็นพื้นที่ดำเนินการในเจ็ดจังหวัดภาคเหนือได้รองรับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการศึกษาดูงานของกลุ่มบุคคลและหน่วยงานต่างๆรวมทั้งการพัฒนาหลักสูตรที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นในรูปแบบ อาร์ พี เอฟ Camp เรื่องวิถีเกษตรอย่างยั่งยืนดีอร่อยแบบโครงการหลวงแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยจุงชิงระยะเวลา สี่ วันซึ่งนักศึกษามีความพอใจระดับดีมากนอกจากนี้ยังมีหลักสูตร International Workshop รวมทั้งมีแผนพัฒนาหลักสูตรร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และต่อยอดหลักสูตรสำหรับผู้บริหารองค์กรเพื่อให้เข้าใจเข้าถึงหลักการพระราชทานในการพัฒนาสามารถนำรูปแบบการพัฒนาแบบโครงการหลวงไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์